สวัสดีค่ะทุกคนหัวส้มๆนี้ก็เราเองชื่อนุกนิกค่ะ นี่เป็นทริปแรกที่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนในรอบ สิบ ปี ทุกคนตื่นเต้นนี่จะเป็นทริปแรกที่เราได้เที่ยวด้วยกันนอนด้วยกันกินอยู่ด้วยกันแบบหนึ่งคืนเต็มๆนะ
มาก
ตื่นเต้นอะเพราะว่าเราอะไปเรียนอยู่กรุงเทพสามปีคือไม่ได้เที่ยวกับเพื่อนไม่ได้เจอเพื่อนเลย
ไปค่ะทุกคน
โทรไปหากรมทางหลวงมาแปลงถนนเนาะ
ฮาย สวัสดีค่ะ
เราตั้งใจทำคลิปนี้ให้ออกมาเป็นแนว story นะทุกคนให้แบบมัน real ที่สุดอะ
สภาพ ไม่เหลือ ยังไงครับน้องลุง
Enjoy อ่ะ
Enjoy enjoy เออ
แคลอรี่ลงแล้วค่ะตอนนี้
เข้าค่ะ มือจะเป็นแก้วแล้วเจ้า เดี๋ยวต้องมีฮะ มาไหวละค่ะ ลูกเครื่องลูกเครื่อง
เป็นการนั่งขึ้นดอยที่สนุกมากทุกคนมันแบบ adventure อะไรแบบเนี้ยและดีใจมากที่เพื่อนๆก็ชอบเหมือนกัน เพราะเราก็ชอบ คือโคตรสนุกอะทุกคนอยากให้ไปเหมือนกันบ้านห้วยกุ๊บกั๊บที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่ทุกคนในที่สุดก็ถึงที่พักเราแล้วนะคะ นี่คือโฮมสเตย์ที่เรามาพักนะ สภาพแต่ละคนคือ <laughs> แย่มาก เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะขนของขึ้นบ้านกัน นี่เราพักกันที่พี่นางโฮมสเตย์นะคะ
โคตรดีอ่ะทุกคน วู้
ละ
มาดูหน้าตาห้องนอนของเรากันหน่อยนะคะ เรานอนรวมกันเลยนะ แปด คนจริงๆอ่ะเราจองไว้สองห้อง แต่ว่าเราอยากนอนด้วยกัน ทริปนี้นะคะ ตกคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ รวมอาหารเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ค่าเดินทางขึ้นดอยค่ะ
หนาวแน่คืนนี้ เราจะไป
เดี๋ยวก่อนรอเพื่อนกัน
ซื้อ น้ำแข็งกัน แล้วดูกูใส่เกิบกีบเนี่ย แล้วพอตางข้างหน้ารู้ปอดทอ
โอ้
กูจะไหลกิ้งลงดอยกว่านี้ฮะ
เสียงน้ำไหลโละโละพอเหรอ
พอถ้าเดินเปิดฮะ มืออย่างน่ะ
เมื่อเรามาอาบน้ำตรงนี้กันน่ะ
พวกเราอะตั้งใจเตรียมน้ำแข็งมา สุดท้ายก็คือทำหกหมดเลย เพราะว่าขึ้นดอยไง แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะทุกคนที่นี่มีของขายครบหมดทุกอย่างเลย ก็มาซื้อน้ำแข็งกันที่นี่เนาะ ของกินอะไรคือพร้อมมาก และความเหนื่อยมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ลงดอยอะชิลใช่ปะ แต่ตอนขึ้นอะโอ้ย
กูต้องตายแน่ๆบอกแม่กูด้วยว่ากูรักแม่กูนะ
ไป
ยังไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
เต็ม นี่สิ นี่ก็ขวางทางจังเลย
ล่าสุดบนมาแล้วนะคะ
สภาพเป็นยังไงคะพี่ เอากูไปนอนที
และความพร้อมของเรานั้นก็คือเตรียมอาหารขึ้นมากินเองที่นี่ค่ะ เพราะว่าตอนเที่ยงเขาไม่ได้มีให้ใช่ปะ แล้วก็เตรียมมากินเอง เป็นไงล่ะทุกคนสลบเลยตาย พักเอาแรงกันก่อนนะ เพราะว่าพวกเราอ่ะรีบขึ้นมาไง เพราะอยากใช้ชีวิตอยู่ข้างบนนี้ให้นานที่สุด คือความจริงอ่ะโฮมสเตย์เนี้ยเรานอนร่วมกับคนอื่นนะ แต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่าทางบ้านอ่ะมีแค่แก๊งพวกเรา ก็เตรียมเกมเตรียมอะไรมาเล่นกัน นี่
เพราะว่าจากรัง
จ้ะ พ่อหนุ่มสาย entertain
ยังยังรู้รังชื่น
มึงต้องย่ออี
เฮ้ยเฮ้ยเอามีใครดิตัว
มึงต้องย่ออีเออเอออี
พอตกเย็นแล้วใช่ไหมแสงสวยมากทุกคนเราก็มานั่งถ่ายรูปกันนะ นี่อ่ะอ่ะดูเขา <laughs> หมั่นไส้จริงๆ
สวย
ไม่ตายค่ะ
สวย
อ่าเบื้องหลัง
นี่ค่ะ
อ่า
ดูรูปนี้สวยมาก
พระอาทิตย์คือแบบว่า ตะวันลับฟ้านกกาโบยบิน ก็จะสวยมากเลยนะ ยังไงคะ
ทำอะไรครับ
อาบน้ำ อาบน้ำเหรอครับ
ใช่ครับผม
เกลียด
ไปแล้วครับ
<laughs> อีโด
อืมพอกูถ่ายออกมาแล้วไม่สวยซะงั้น <laughs> มันไม่ได้เห็นด้วยตา มันแบบ อืม
น้ำเสร็จแล้ว เย้
พออาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จนะคะ เราก็มานั่งเล่นกันนะ ดีดกีตาร์เพื่อนเล่นกีตาร์เก่งมาก ร้องเพลงเพราะสุด
หนทางเดินไปอาจจะไกล ดังใจเธอต้องกา
เฮ้
ร
เฮ้ เฮ้
ส่วนตัวฉัน จะขอเป็นทางผ่าน ขอเป็นทางผ่าน
ถ้ามองจากข้างบนนี้นะคะ นั่นก็จะเป็นวิวเชียงใหม่ตอนกลางคืนนะ ก็คือแบบ โอ้โห เห็นชัดมาก ถ้าดูด้วยตาตัวเอง
ของเธอไง ว้าว กับข้าวมื้อนี้ของพวกเรา
ที่นี่บริการดีมากทุกคนอยากจะบอก คืออาหารก็อร่อย โอ้ดูแลก็ดี แต่ว่าสัญญาณอะมือถือไม่ค่อยมีนะคะ แต่ถ้าใครใช้ เอ ไอ เอส ก็คือรอดค่ะ นอกนั้นก็คือบง
ยังปิดเอาไว้
เราอย่าอม
ที่เธอต้องการกันฉัน
เอาละจะได้
ไว้เขาเล่นคุณพระคุณเจ้า
อุ้ยอุ้ย กูบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย
อีเข็มฮะ ของอีเข็มมาเปื้อนเปื้อนผ้าห่มแล้วมันย้อยใส่มึงนะอีดอก
เออเพื่อน
เลยนี่นะทำคว่ำลงโต๊ะนะ
นอนค่ะ นอนข้างกระเทย อรุณสวัสดิ์ ยามเช้า หนาว ทุกคนดูทะเลหมอก
ตื่นแล้วก็มาแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำกันนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าวิวดีมาก สวยที่สุด ยิ่งอยากให้ทุกคนมานี่ อันนี้วิวจากห้องน้ำนะ คือโหสุดสุด คือดีมาก อาหารเช้านี้เป็นข้าวต้ม แล้วก็ไข่ต้ม มีโอวัลตินด้วย เหมือนน้ำตกเลย นี่ อาหารเช้าอากาศดีๆ เมฆเป็นรูปหัวใจอะมึง ไปค่ะกลับบ้านค่ะ
แล้วหัวโจรมาเลย โอเค
แรงงาน ส่งแรงงานกลับบ้าน
ขึ้นปกติขึ้นยากแล้ว อันนี้มาสูงแล้วนะ
ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เวลาความสุขมันช่างผ่านไปไวจริงๆเลย เฮ้ย ยังไงก็โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ ไปค่ะ กลับสู่เมืองทิพย์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย